การถวายพระราชสมัญญา พระบิดาแห่งมาตรฐานการช่างไทย วันที่ สอง มีนาคมของทุกปี วันมาตรฐานฝีมือแรงงานแห่งชาติ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงสนพระราชหฤทัยในการช่างตั้งแต่ยังทรงศึกษาอยู่ในประเทศสวิตเซอร์แลนด์ ได้ทรงประดิษฐ์ของเล่นด้วยพระองค์เอง เช่น เครื่องร่อนและเรือรบจำลองเป็นต้น หลังจากที่ได้เสด็จขึ้นครองราชสมบัติแล้วทรงมีพระราชภารกิจต่างๆมากมาย เพราะทรงตระหนักว่าประโยชน์ของมหาชนชาวสยามย่อมต้องมีความสำคัญก่อนเสมอ และจากการที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสนพระราชหฤทัยในกีฬาเรือใบเป็นอย่างยิ่ง ประกอบกับทรงมีพระราชปรีชาสามารถทางการช่างจึงทำให้มีผลงานการออกแบบและต่อเรือใบที่ดีเลิศ อีกทั้งยังทรงพิชิตเหรียญทองในการแข่งขันกีฬาแหลมทองครั้งที่สี่ ณ ประเทศไทย พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบ ด้วยเรือที่ทรงต่อขึ้นด้วยพระองค์เอง ดังนั้นจึงเป็นที่ประจักษ์แล้วว่าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงมีพระอัจฉริยภาพทางช่างอย่างแท้จริง อีกประการหนึ่ง เมื่อวันที่ สอง มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสาม เป็นวันที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้ทรงพระกรุณาเสด็จเป็นประธานในพิธีเปิดงานแนะแนวอาชีพและแข่งขันฝีมือช่างแห่งชาติครั้งที่หนึ่ง ณ ลุมพินีสถาน และทรงมีพระราชดำรัสเกี่ยวกับความเป็นช่างของคนไทยตอนหนึ่งว่า ช่างทุกประเภทเป็นกลไกสำคัญอย่างยิ่งในชีวิตของบ้านเมืองและของคนทุกคน เพราะตลอดชีวิตของเราเราต้องอาศัยการใช้บริการหรือสิ่งต่างๆที่มาจากฝีมือช่างทุกวี่ทุกวันผู้เป็นช่างจึงสมควรได้รับความเอาใจใส่สนับสนุนจากทุกๆฝ่าย ซึ่งในสมัยปัจจุบันวิทยาการทุกอย่างเจริญก้าวหน้ายิ่งจำเป็นต้องส่งเสริมมากเป็นพิเศษ เพื่อให้ได้ช่างที่มีความสามารถสูง ให้มีสิ่งใช้สอยที่มีคุณภาพดีและเพียงพอต่อความต้องการในการส่งเสริมนั้นมีปัญหาอันควรจะได้พิจารณาช่วยเหลืออยู่สามประการ ประการแรกได้แก่ปัญหาเรื่องการให้ความรู้ทางหลักวิชาการและความรู้ทางการออกแบบ ประการที่สองได้แก่ปัญหาเรื่องฝีมือ ซึ่งต้องปรับปรุงให้มีความประณีตและมีประสิทธิภาพได้มาตรฐานจริงๆประการที่สามได้แก่ปัญหาเรื่องการจัดหางานและหาตลาดเพื่อช่วยให้ช่างได้มีงานทำ มีตลาดที่จะส่งสินค้าที่ผลิตได้ไปจำหน่าย การช่วยเหลือทั้งสามประการนี้จะต้องกระทำให้สอดคล้องกันไป เพื่อให้ช่างมีรายได้และผลกำไรสำหรับนำมาเป็นทุนรอน สร้างฐานะและความก้าวหน้า ข้าพเจ้าใคร่ขอฝากความคิดไว้เป็นแนวปฏิบัติของท่านทั้งหลายต่อไป พระราชดำรัสในพิธีดังกล่าว แม้จะผ่านพ้นมาเป็นเวลากว่า สามสิบแปด ปีก็ตาม ก็ยังคงนำมาปรับใช้ได้กับนโยบายการพัฒนาแรงงานในปัจจุบัน ดังนั้นเพื่อเป็นการสนองพระราชดำรัสและเทิดพระเกียรติของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ที่ทรงมีพระมหากรุณาธิคุณอย่างล้นเหลือต่อพสกนิกรชาวไทย ซึ่งกรมพัฒนาฝีมือแรงงานมีความซาบซึ้งและตระหนักถึงพระอัจฉริยภาพทางการช่างของพระองค์ท่าน จึงถวายพระราชมัญญา พระบิดาแห่งมาตรฐานการช่างไทย สำหรับใช้ในกิจการของกรมพัฒนาฝีมือแรงงาน เพื่อเป็นสิริมงคลแก่ช่างไทยทั้งประเทศ การกำหนดให้วันที่ สอง มีนาคมของทุกปีเป็นวันมาตรฐานฝีมือแรงงานแห่งชาติ เนื่องในวโรกาสที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาเสด็จเป็นองค์ประธานในพิธีเปิดงานแนะแนวอาชีพและแข่งขันฝีมือช่างแห่งชาติครั้งที่หนึ่งเมื่อวันที่ สอง มีนาคม สองพันห้าร้อยสิบสาม และทรงมีพระราชดำรัสตอนหนึ่งว่า ปัญหาเรื่องฝีมือซึ่งต้องปรับปรุงให้ประณีตและประสิทธิภาพได้มาตรฐานจริงๆ ซึ่งพระองค์ได้เห็นความสำคัญต่อหลักการทำงานที่มีความเป็นมาตรฐานของช่างไทยเพราะการทำงานใดๆที่เป็นมาตรฐานจะเป็นการยกระดับฝีมือและคุณภาพของช่างไทยให้ดียิ่งขึ้น รวมถึงสร้างความเชื่อมั่นของผู้บริโภคต่อสินค้าบริการที่มีมาตรฐานฝีมือแรงงานกำกับอีกทั้งในปัจจุบันประเทศต่างๆได้มุ่งเน้นด้านการพัฒนาฝีมือแรงงานให้สอดคล้องกับมาตรฐานสากลอันเป็นที่ยอมรับของนานาประเทศและเป็นกลไกหนึ่งในการอำนวยความสะดวกในการเคลื่อนย้ายแรงงานฝีมือกรมพัฒนาฝีมือแรงงานจึงกำหนดให้วันที่สองมีนาคมของทุกปีเป็นวันมาตรฐานฝีมือแรงงานแห่งชาติซึ่งเป็นการสร้างแรงกระตุ้นปลุกความตื่นตัวของแรงงานไทยให้ความสำคัญในการปรับปรุงและพัฒนาฝีมือของตนเองสู่มาตรฐานฝีมือแรงงานแห่งชาติและมาตรฐานฝีมือแรงงานสากลและเป็นสัญญาณเร่งย้ำเตือนให้ภาครัฐและภาคเอกชนร่วมมือกันพัฒนาฝีมือแรงงานไทยให้มีคุณภาพในการทำงานที่ดีขึ้น สมพร มโนรัตน์ ประชาสัมพันธ์จังหวัดสระแก้ว รายงาน